โอ้โห วันนี้ของเพิ่งลงใหม่เลยเมื่อตะกี้เลยนะ SHAD Terra TR41 เข้ามา 2 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น ตัวพลาสติกดำกับ รุ่นตัวนี้ ฝา ALUMINIUM เป็นขนาดความจุอยู่ที่ 41 ลิตร อ่ะดูด้านในกัน ระบบล็อกตัวเดียวกับ Terra เลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่น Terra TR41 แต่เป็นตัวกล่องพลาสติกนะ พลาสติก PP พลาสติก PP ก็ทนแรงกระแทกกันน้ำ พลาสติกก็ดีเลยนะฮะ นี่ด้านบน ด้านบนมีขอบยางกันน้ำให้ด้วย และด้านนอกอ่ะเขาก็ครอบทับตัวด้านล่างมาอีกชั้นหนึ่งไอ้เรื่องกันน้ำนี่หายห่วง 100% อยู่แล้ว ผมเทียบให้ดูว่าใส่ขวดพลาสติก ได้แบบเนี่ย1ขวดสบายเลย หมวก1ใบเต็มๆก็ใส่ได้นะครับ ตัวกล่องเขาจะมีถาดให้ด้วย มีถาดพร้อมชุดน็อตให้เลย นี่ถ้าเทียบเราก็ใส่ขวดได้ใบหนึ่งใบหนึ่งแบบ ตั้งขวางๆได้สบายเลยอะ นี่ตัวล็อกตัวนี้เป็น ALUMINIUM นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูรุ่นฝา ALUMINIUM ฝา ALUMINIUM ด้านบน สามารถวางของแล้วก็มัดของได้นะ มีหูให้ด้วย ตัวนี้รองรับหมวก2ใบ หรือถ้าเป็นหมวกที่แบบมีสปอยเลอร์ใหญ่ๆได้สบายเลย เป็น 41 ลิตรที่เทียบได้ว่าเหมือนปี๊บ 55 ลิตรแหละ เป็นพลาสติกน้ำหนักเบามากนะครับ 4 โลนิดๆ หูด้านบน มีหูลังสองข้างเลย นี่ระบบล็อกแน่นหนาแข็งแรง ตัวกล่องนะ ถ้าเป็นตัวดำล้วนตัวนี้ 3,900 แต่ถ้าเป็นรุ่นฝา ALUMINIUM 4,200 นะครับ ตัวเบาะพิงก็สามารถเสริมได้ เดี๋ยวหยิบเบาะพิงให้ดู ตัวนี้เป็นเบาะพิงตรงรุ่น เบาะพิงของทางแชร์เขาจะเป็นฟองน้ำนะ เรื่องความนิ่มนี่ก็คือหายห่วง คนซ้อนนั่งสบายแน่นอน ตัวกล่องเขาจะยึดอยู่ประมาณตัวเบาะพิงเขาจะยึดประมาณนี้นะครับ ต้องเจาะยึดนะ แต่ในกล่องเขาจะมี mark ให้เจาะแหละ มีลูกยางกันน้ำมีอะไรให้ครบเลย บานพับด้านหลัง แข็งแรงมาก ตัวกล่องระบบล็อกแบบเดียวกับ SHAD 39 SHAD 40 เลยนะ ของก็เพิ่งลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตั้งแล้วจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่ง ใครอยากได้ดำล้วน นี่ด้านบนเขาจะเป็นสีดำก็เป็นรุ่นแบบไม่มีฝา ALUMINIUM แหละ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นฝา ALUMINIUM เงาๆหน่อย สวยเปล่านี่ ใช้ได้เลย TR41 นะครับ ตัวกล่องพลาสติก สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะ ร้านมีทั้ง2สาขานะครับ ขอบคุณครับผม